ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับสุริยาพาบรรทุกนะครับ เดี๋ยววันนี้พาเอาตู้หนักนะครับ ตู้หนักมาลงท่านะครับ ก็คือคืนตู้หนักก็คือเอาตู้หนักอ่าตู้เปล่าที่ไปบรรจุสินค้าแล้วนะครับ แล้วก็เอามาลงท่านะครับ ท่าเรือคลองเตยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าแยกอาจณรงค์นะครับ หรือที่เขาเรียกว่าฝั่งกล้วยน้ำไทยนะครับ เข้าท่าเรือคลองเตยเนี่ยมันเข้าได้สามทางนะครับ อีกทางหนึ่งรถผ้าใบนี่ไม่รู้รายละเอียดนะครับ ส่วนรถหางเปล่า รถหางเปล่าก็เข้าได้ทั้งสองทางทั้งฝั่งหน้าเสาธงกับฝั่งโรงหมูแต่นี้เขาเรียกฝั่งโรงหมูเนาะถ้าสับคนขับรถแต่ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือฝั่งกล้วยน้ำไทยอ่าเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็นฝั่งอ่ากรมศุลกรมศุลกากรอ่าก่อนเข้าท่าเรือนะครับเขาก็จะมีวัดตรวจอุณหภูมิไข้นะครับ แล้วก็อ่าจริงๆเขาจะมีการตรวจบัตรคนบัตรรถด้วยนะ แต่เราเข้าประจำเรามีตลอดนะครับ วันนี้ก็ตรวจแต่ไข้แล้วกันอ่าไข้สามสิบห้าเนาะก็อ่าจริงๆเข้ามาก็ต้องมีใบกำกับสินค้านะครับ ใบกำกับการขนย้ายสินค้า แต่วันนี้เดี๋ยวชิปปิ้งเขาเอามาให้ด้านในเราสามารถเข้ามาแล้วก็เตรียมเงินจ่ายได้เลย เขาเรียกว่าค่าผ่านท่านะครับอ่าตรงช่องเขาจะเขียนว่าตรวจสอบค่าผ่านท่าเนาะแต่ตรงนี้ก็คือการค่าคืนตู้นั่นแหละครับ ค่าคืนตู้หนักนะเอออ่าเราคลิปนี้เรามาคืนตู้หนักนะครับ ตู้ยาวนะเราก็จะพูดถึงเฉพาะเคสคืนตู้ยาวแล้วกันเนาะคืนตู้สั้นหรือยังไงก็ว่ากันอีกทีกี่บาทอ่าไม่มีอะไรมากคลองเตยนะครับ ก็คืออ่ามันมีทั้งคืนตู้เปล่าทั้งคืนตู้หนักนะครับ เวลาเราเข้ามาถ้าเป็นตู้เปล่าจริงๆเขาให้เปิดประตูวิ่งเข้ามาแต่ถ้าเราไม่ได้เปิดประตูวิ่งเข้ามา คนเก็บตังค์เขาจะคิดตังค์ไม่ถูกเราก็ต้องตะโกนบอกเขานิดนึงครับว่าตู้เปล่าครับ ตู้หนักก็ตะโกนบอกว่าตู้หนักครับ มันก็จะเอาใบเสร็จจะได้มันจะได้ถูกต้องเนาะประมาณนี้นะครับ ส่วนผมตู้มีสินค้าผมจะเรียกว่าตู้หนักครับ ประมาณนี้ผมจำราคาไม่ได้ ตู้หนักนะครับไม่รู้เท่าไหร่ มีครับ ครับผมไม่รู้ราคา พอดีเราจำราคาไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เอาตู้บรรจุมาลงท่าเรือ ส่วนมากมารับแต่ตู้ไปเปิด เอ่อ อ่าเมื่อกี้เราตะโกนแหกปากบอกเขาว่าตู้หนักนะครับเขาก็เลยถามว่ามีบัตรคนบัตรรถไหม นะครับก็ ก็หมายความว่าถ้าไม่มีเขาก็จะคิดอ่าเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะครับ เป็นค่าอ่าที่ไม่มีบัตรนะไม่รู้เขาเรียกค่าอะไร เนี่ยก็คือบัตรรถนะครับของผม แล้วก็นี่คือบัตรคนนะ เมื่อกี้เขาถามแบบนี้นะครับก็ เรามีเรามีก็ไม่ต้องเดี๋ยวเราจอดรอชิปปิ้งนะครับ หาที่จอดเหมาะๆเลย ชิปปิ้งจะเอาใบกำกับมาให้แล้วก็อาจจะมาถ่ายรูปอะไรนิดหน่อยนะครับ ส่วนเข้ามา ก็นี่เลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทนะเมื่อกี้นะ เดี๋ยวจอดก่อน ห้ามจอดตลอดแนว ถ้าอย่างไหนวะเนี่ย อ่ะแป๊บเดียวไม่เป็นไรเนาะ มันจะฝั่งแถวนี้ โอ้ยสกันเนีย นี่นะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทนะครับตู้หนักวันนี้ตู้ยาวเนาะ ประมาณนี้นะครับราคา ไม่ค่อยแม่นนะโทษทีเนาะก็ต้องถามเขาเนาะ เพราะว่า อ่า พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาท เขาบอกว่าค่าภาระยกสินค้าเก้าร้อยหกสิบสามบาทค่ายานพาหนะสองร้อยบาท ค่าช่างตู้สินค้าสามสิบบาทก็เลยรวมมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทเนาะ เดี๋ยวชิปปิ้งเขาให้เราจอดรอนะครับเดี๋ยวเขาก็มา โอ้ยคันนี้เงาแวบเลย อ่ะเดี๋ยวเรารอดูตอนเข้า terminal กันแล้วกันเนาะ นะครับชิปปิ้งเอาใบกำกับมาให้แล้วนะครับใบกำกับเราก็ตรวจเบอร์ตู้นะครับจริงๆบางที่ก็จะถือมาจากโรงงานนะครับไซส์ตู้นะครับ สี่สิบห้า จี หนึ่ง ตู้ไฮคิวของผมนะครับแล้วก็ทางท่านะครับท่าบริการตู้สินค้าส่งออกหนึ่งก็คือไปเข้าที่ terminal หนึ่งนะครับแล้วก็น้ำหนักอยู่ตรงนี้นะครับน้ำหนักน้ำหนักรวมตู้นะครับ น้ำหนักตัวนี้น้ำหนักของนะครับน้ำหนักรวมตู้ก็ประมาณนี้ใบกำกับสินค้าที่จะลงตู้ก็เหมือนเหมือนกันนะครับแต่ว่าไอ้ ท่าเรือนะเขาออนไลน์นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ใบกำกับก็ได้นะครับ แต่ว่าอ่าเขาจะมีอยู่ในระบบคอมไงเราวิ่งเข้าไปเลยเลยไม่ได้ใช้แต่ชิปปิ้งเอามาให้เราก็เอาเก็บไว้ อ่าแล้วก็ที่เราผ่านท่าเสียเงินมานะครับก็คือตัวนี้เดี๋ยวเราเขียนทะเบียนลงไป เขียนทะเบียนลงไปอย่างนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวไปยื่นที่ gate โอเคเดี๋ยวเราไปที่ terminal หนึ่ง คันนี้นี่สุดยอดเลยนะครับคันนี้ อ่ารถที่จะเป็นสภาพแบบนี้ได้เนี่ยนะครับเหนื่อยนะครับคนขับนะรถไม่ได้ซื้อมาใหม่ๆแล้วเป็นสภาพอย่างนี้นะรถพ่วง <laughs> ก็คือต้องเช็ดต้องล้างต้องถูต้องแต่งนะฮะ คันนี้เขาเน้นไปทางสวยสะอาดเงางามนะครับคันนี้ ผมก็เช็ดถูล้าง บ่อยนะผมก็เช็ดถูล้างบ่อย ก็คือจอดไม่ได้ฮะจอดต้องเช็ดนะ ไปที่ terminal หนึ่ง ข้างในท่านะครับข้างในท่า เข้ามาเสีย ค่าผ่านท่าหรือค่ายกตู้หรืออะไรก็ตามที่เขาเรียกเนี่ยฮะที่เสียตังค์เข้า gate มาแล้วนะครับ ก็วิ่งขึ้นสะพานตรงนี้มานะครับ เฉพาะรถตู้คอนเทนเนอร์นะครับฝั่งนี้หรือเฉพาะหางเปล่าที่มารับตู้คอนเทนเนอร์นะครับเพราะว่าพวกรถผ้าใบเขาจะแบ่งอีกโซนหนึ่งนะ ตู้เปล่าเขาก็จะแบ่งอีกโซนหนึ่งแต่ในบางครั้งตู้เปล่าก็จะมานี่เหมือนกัน โอวิวตรงนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดรอเปิดตรวจนะครับ อ่ะโอเคทีนี้พอเราขึ้นมาแล้วนะครับลงสะพานมา ตรงเนี้ยก็จะเป็นขวามือเนี่ยมันก็จะเขียนว่า terminal หนึ่งนะครับ ส่วนของเราในใบกำกับเขาเขียนว่า อ่าขนส่งผ้า ตู้สินค้า ออกหนึ่งเราก็ไปที่ terminal หนึ่งตรงนี้ terminal สองนะครับ ตรงนี้ terminal สอง เราไปที่ terminal หนึ่งเลย นี่นะครับ เราถึงท่า terminal หนึ่งแล้วนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นเวลาเขารับตู้หนักขาออกนะครับก็จะยื่นตู้โน้นนะครับ ตอนนี้ก็ฝั่งขาเข้าก็จะเป็นตู้หนักกับรถหางเปล่าก็เข้าคีย์ข้อมูลที่เดียวกันนะครับเขาก็จะมีคอมพิวเตอร์คีย์ข้อมูล ระบบข้อมูลนะครับส่วนถ้าเขามารับตู้เขาก็จะมีใบงานนะครับให้เขาคีย์ ว่าทะเบียนอะไรรับตู้เบอร์อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับใบงานจะระบุเบอร์ตู้หมดแล้วส่วนเรามาลงตู้ก็ ใช้แค่ใบนี้นะ ใบผ่านท่ายื่นเขา เขาจะดูแล้วเขาจะคืนมาให้นะครับ นั่นนะครับ ตรงที่คันนั้นเขายื่นนะครับ ตู้ขวามือ ไม่จำเป็นไม่ต้องลงนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะ ก็นั่งบนรถทุกอย่างเขาก็ทำให้เรายื่นได้สะดวกสบายอยู่แล้วนะครับ ที่นี่คือการท่าเรือแห่งประเทศไทย เทอร์มินอลหนึ่งนะครับ ตามป้าย แล้วเขาก็จะบอกว่าเขาจะให้ใบ อี อาร์ มานะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่าตำแหน่งอยู่ที่ใบ อี อาร์ นะ ว่าไปลงท่าไหน เดี๋ยวผมจะบอก ของเรานะครับ ไม่ได้ลงใน tag นะ ถ้าลงใน tag เขาจะเขียนว่า D E D F อะไรพวกนี้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษสองตัวแล้วก็มีตัวเลขตามนะครับ ทีนี้เราไม่ได้ลง เดี๋ยว เราไม่ได้ลงใน tag นะ เราก็วนออกนะครับ วนออกได้เลย เราไม่ได้ลงใน tag ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราลงตรงไหน เดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวแป๊บนึง ขอเลี้ยว ขอเลี้ยวก่อน ออกวิ่งออกได้เลยนะ อ่า เขาวงกลมมาให้นะว่า tag ที่เราลง tag ไหนนะ นี่นะครับ อาจถ้ามองไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะ เอาเป็นว่าเขาวงมา เอส แปด เอ แล้วกันนะครับ เอส แปด เอ เป็นใบ อี อาร์ ตอนมาลงตู้หรือมาคืนตู้ก็ให้แค่ใบเดียวนะครับ ใบ อี อาร์ ใบตัวนี้เราไปยื่นให้ ซี วาย ตาม อ่า ที่ลงตู้ดูก็ได้นะครับ ถ้าไม่ได้ลงใน tag ถ้าลงใน tag ก็ไปจอดตามเบอร์เลย สมมติว่าเขาบอกว่า A B A D ยี่สิบเงี้ย เราก็วิ่งดูตามพื้นทาง แล้วก็ไปจอดตามเบอร์อยู่เฉยๆ แล้วปลดล็อกตู้ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว shifter วิ่งมายกให้ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือตรงนี้น่าจะไม่มีที่วางหรือเต็มหรือ อ่า เขาต้องการให้เอาตู้ไว้เนี่ยไปฝากวางข้างนอกก่อน ตรงข้างนอกมีหลายที่เลยเสาแปด เสาห้า เสาหก เสาอะไร ลาน ซี สี่สิบห้าไร่หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ในใบงานเราเขาเขียนว่า เอส แปด ก็คือเสาแปดนะครับ โค้ดมัน รู้ได้ยังไงจริงๆเขาติดไว้ อ่า ตรง เกตอยู่แล้วนะครับ เขาติดบอกว่าย่อตัวนี้เป็น เป็นที่ไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ถ้าเรามาบ่อยเราพอรู้แล้วก็ ออกไปได้เลย นี่ผมกำลังไปที่เสาแปด โอเคนะ เสาแปดนะครับ ก็วิ่งข้ามสะพานกลับมานะครับ เมื่อกี้เราเข้ามาตรงๆมาเนาะ เราจะออกไปก็ออกตรงๆไปเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราไปลงตู้เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเดี๋ยวผมพาไปเสาแปดนะ มันจะอยู่เลยเครื่องเอ็กซเรย์ไปนะ ในท่าเรือนะครับ ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่โค้งตรงนี้ผมเคยเห็นรถพลิกตะแคงมาแล้วนะครับ เนื่อง เนื่องจากการโค้งแรงๆนะ ตู้สูงๆมันเหวี่ยงนะครับ ตรงนี้ผมเคยเห็นมาแล้วเนี่ย ล้มตรงนี้เลยตึ้งทั้งรถทั้งตู้เลย มันลงสะพานมาแล้วมันโค้งหักศอก ก็ขับรถด้วยความระมัดระวัง เดี๋ยวพอเราเลี้ยวซ้ายมานะครับแล้วก็จะมีขวามือตรงนี้นะครับเป็นเอ็กซเรย์ที่ศูนย์เอ็กซเรย์นะครับที่ท่าเรือก็ใช้เป็นที่เดียวกัน ตรงนี้เป็นศูนย์เอ็กซเรย์นะ ถ้าตู้ใครมีปัญหาหรือเขาสงสัยหรือเขาสุ่มตรวจก็จะมาเอ็กซเรย์ทั้งรถนะครับอ่าเอ็กซเรย์นะครับแนะนำให้เพื่อนๆอ่า สิ่งมีชีวิตออกจากรถนะครับแฟนเมียลูกหรือสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ให้เอาออกนะครับให้ลงไปรอ เหมือนกับผมก็ต้องลงไปรอนะเดี๋ยวเขาจะใช้เครื่องสแกนทั้งตู้ทั้งรถเลยนะครับเรามาลงไหนนะเนี่ยเสาแปดใช่ไหม พอตรงนี้เป็นเลี้ยวขวามาซ้ายมือเป็นปั๊มน้ำมันแล้วนะขวามือเป็นที่เอ็กซเรย์แล้ว แล้วก็จะเจอ เสา มันจะมีเสาห้า เสาหกเสา อะไรวะมีเสาอะไรบ้างวะเสาหกเสาห้าเสา เสาแปดเสาแปดเสาห้า เออมันมีเสาอะไรบ้างวะเนี่ยเสาแปดตรงนี้เสาแปดนะครับเขามีเลยเอ็กซเรย์มาก็ถึงเลยเสาแปด มันมีลงหลายที่นะมีที่ลงหลายที่ อ่า shifter จอดพร้อมยกแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องไปติดต่อ ซี วาย ก่อน เดี๋ยวนี้ต้องติดต่อ ซี วาย ก่อนเขามีตู้ ซี วาย อยู่ตรงโน้นนะเดี๋ยวผมขอปิดก่อน ก็ ซี วาย ดูงานแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าให้ไปลงกอไอ้คันที่วิ่งไปนั่นนะลงกองสุดท้ายเราลง กองก่อนสุดท้าย ก็ลงข้างหลังคันนั้นแหละ เดี๋ยววิ่งไปรอ ตอนผมลงอันไม่ได้ถ่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูคันหน้า ว่าเขาเครื่องมือยกยังไง อันนี้ที่นี่เสาแปดนะครับ กองนี้ของผมลงกองนี้เลย ตู้อยู่บนหางเราเป็นเอเย่นคอสโก้อยู่แล้วนะครับ กองนี้เลย เดี๋ยวเขามาจับให้เรานะครับ คันข้างหน้าเราลงไปแล้ว ของผมลงกองนี้นะกองที่ผมจอดนี่เลย ก็เดินหน้าไปนิดนึง อ่าเราต้องมั่นใจว่าปลดล็อกตู้เรียบร้อยนะครับ ผมปลดล็อกเรียบร้อยแล้วแล้วผมตรวจอีกรอบนึงแล้วเมื่อกี้ โอเคนะครับตอนนี้เราก็อันนี้กลุ่มที่รอใบงานเนาะตอนนี้เราก็ลงตู้เสาแปดเรียบร้อยนะครับก็ไม่มีเอกสารอะไรนะก็คือออกได้เลย ออกได้เลยนะครับเราออกได้เลยนะ ก็ตรงช่องทางออกเขาก็มีถ้าเป็นในเวลากลางวันฝั่งตรงนี้ที่เขาเรียกว่าฝั่งโรงหมูนะครับ ก็คือฝั่งกล้วยน้ำไทยในฝั่งโรงหมูเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าออก terminal หนึ่งสินค้าที่มีตู้ terminal หนึ่งออกฝั่งไหน terminal สองออกฝั่งไหน สำหรับ ตู้สินค้าเปล่ากับรถเปล่าเนี่ยก็เนี่ยฮะออกช่องนี้ได้ ก็ไม่มีการตรวจอะไรแล้วนะครับก็ออกได้เลย ออกได้วิ่งออกได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสุริยาพาบรรทุกมีคอนเทนต์อะไรถ่ายอะไรให้เพื่อนๆมารับชมกันก็กดกระดิ่งรอแล้วกันใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับบางวันก็จะมีสอนภาษาอีสานใต้นะครับบางวันก็อาจจะยังไม่มีใครอยากรู้ภาษาอีสานใต้หรือภาษาเขมรคำไหนก็ลองคอมเมนต์มานะครับเพื่อนๆติชมคลิปได้หมดเลยนะครับติชมยังไงก็คอมเมนต์มาอย่าด่าแรงนะครับแล้วก็ อ่าเจอกันทริปหน้าคลิปหน้านะครับเดี๋ยววันนี้ผมออกมาแล้วนะตรงนี้ก็ตอนนี้ประมาณเที่ยงเนาะ โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ